บริษัท GED และบจ.ดีคอลเจน สร้างพื้นที่แห่งการแบ่งปัน มอบความสุขและสุขภาพที่ดี ให้ผู้ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะ กับโครงการชีวิตดีมีสุขครั้งที่ 4 บริษัท เกรท อีสเทิร์น ดรั๊ก จำกัด หรือ GED และบจ.ดีคอลเจน ผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาบรรเทาปวด น้ำมูกไหล ปวดศีรษะและเป็นไข้ สานต่อพันธกิจแห่งการแบ่งปัน ด้วยหัวใจที่ห่วงใยสุขภาพของคนไทย จัดกิจกรรมมอบความสุขและสุขภาพที่ดีให้ผู้ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะ กับโครงการชีวิตดีมีสุข มุ่งส่งต่อรอยยิ้มสุขภาพดี สร้างโอกาสทางอาชีพ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ให้ผู้ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะ ผ่าน 3 กิจกรรมหลักได้แก่ สุขภาพดี มอบยาบรรเทาและรักษาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้น ให้กับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและมูลนิธิ ที่ดูแลบริการด้านสุขภาพและสวัสดิการ ให้ผู้ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะ อาทิ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย สดชื่นสถาน มูลนิธิอิสรชน มูลนิธิบ้านรักแท้ มูลนิธิกระจกเงา มูลค่ารวมกว่า 1,500,000 บาท อิ่มดี มอบอาหารและเครื่องดื่มที่สะอาดถูกสุขอนามัย และชีวิตดี สร้างโอกาสในการทำงานจัดหาพื้นที่เหมาะสมกับทักษะและสภาพร่างกาย ซึ่งจัดกิจกรรมต่อเนื่องทั้งหมด 4 ครั้ง ตลอดเดือนมิถุนายนถึงกันยายน 2568 เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ให้กับผู้ที่ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะทั่วกรุงเทพมหานคร
ได้ครับก็วันนี้เป็นเราอยู่ที่มูลนิธิกระจกเงานะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งของทาง ของมูลนิธิกระจกเงาที่ดูแลสุขภาพตรวจสุขภาพประจำปีของทางมูลนิธิกระจกเงานะฮะก็เป็นทางบริษัท ดีโคเจนนะฮะแล้วก็ GED ก็ร่วมกัน สนับสนุนนะฮะโครงการมาก็คือเราก็เป็นทำมาเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับก็ครั้งนี้ก็คือเราก็นำ อาหารเครื่องดื่มนะแล้วก็เวชภัณฑ์และรวมถึงการบริจาคเงินให้กับทางมูลนิธิด้วยนะครับก็หวังว่าจะเงินที่ให้ไปก็หรือว่าที่เราบริจาคร่วมกันเนี่ยสนับสนุนเนี่ยให้กับทางของมูลนิธิในการดูแลพนักงานของทางมูลนิธินะฮะแล้วก็คนที่อยู่ในรอบข้างหรือว่าคนผู้ป่วยคนที่ยากไร้นะครับหรือว่าผู้ที่ใช้สถานที่สาธารณะในการดำรงอยู่นะครับโครงการชีวิตดีๆนะฮะชีวิตดีมีสุขเนี่ยก็เป็นโครงการของทาง ของบริษัท GED นะครับก็เป็น ร่วมกับของในบริษัทในเครือเราก็คือบริษัทดีโคเจนนะครับก็เป็น เราจัดมาตั้งแต่เดือนมิถุนาปี 2 ปีนี้นะฮะต้นปีก็ทำมาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วก็เป็นโครงการที่เราร่วมมือกับทางภาครัฐแล้วก็เอกชนนะฮะก็ดูโดยเฉพาะทางมูลนิธิกระจกเงานะครับก็ในการดูแล ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่สาธารณะนะฮะก็จะไม่มีที่อยู่แล้วก็สนับสนุนกับทางของมูลนิธิกระจกเงา จ้างวานค่านะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรา ร่วมโครงการเพื่อจะพัฒนาเรื่องของชีวิต ของคนที่ ยากไร้นะครับแล้วก็พยายามสนับสนุนโครงการเนี่ยโครงการชีวิตดีมีสุขเนี่ยก็เป็นส่งมอบ พันธกิจในเรื่องของ ความแบ่งปันนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การดูแลผู้ป่วยซึ่งเราก็บริจาคให้กับ ทั้งโครงการเนี่ยก็คือมากกว่า 1,500,000 บาทนะครับก็จะมีทั้งอาหารเครื่องดื่มนะแล้วก็กิจกรรมมีทั้ง ในเรื่องของการตัดผมด้วยนะฮะตัดเล็บแล้วก็มีเรื่องของการ ทำบัตรประชาชนนะฮะแล้วก็ดูแลตรวจสุขภาพของทาง คนที่ร่วมงานด้วยนะครับก็เป็นหลักๆแล้วก็ในเรื่องของ เวชภัณฑ์เราก็มีบริษัท มียาในบริษัทในเครือแล้วก็เรานำมาสนับสนุนก็ คิดว่าเป็นโครงการที่ดีนะฮะแล้วหวังว่าน่าจะ เราก็จะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับคือชีวิตดีมีสุขก็เป็นโครงการคือเราทำมาในอดีตอยู่แล้วนะฮะก็ปีนี้ก็เป็นหลายปีแล้วตั้งแต่ที่เราเริ่มมีบริษัทดีโคเจนขึ้นมานะครับก็เราก็จะเริ่มทำคราวนี้อนาคตเนี่ยก็คือจะไปต่างจังหวัดมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็ดูว่าทั้งเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของอุทกภัยหรือว่าเรื่องของ สิ่งที่ลำบากไม่ใช่มีเฉพาะในกรุงเทพหรือว่าผู้ยากไร้อย่างเดียวแต่จะเป็นในหลายๆส่วนที่เราไปไม่ถึงเพราะเนี่ยดีโคเจนก็ บริษัทดีโคเจนก็จะไปนะฮะกับโครงการชีวิตดีมีสุขเพื่อสร้าง สุขภาพนะครับแล้วก็ ความ มีความสุขนะครับในการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะฮะก็รวมถึงการบริจาคด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆเพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีนะฮะก็ตรงกับเป้าหมายเราก็คือชีวิตดีมีสุขแล้วก็ถ้าเกิดในการที่จะติดตามก็เราก็สามารถติดตามได้กับ Activity หรือว่ากิจกรรมของทางบริษัทนะครับ ในเว็บไซต์ของเราก็จะมีแล้วก็ใน Facebook ด้วยก็เป็น ของเว็บไซต์ชีวิตดีมีชีวิตดีๆนะฮะหรือว่า Get Good Life นะก็สามารถติดตามได้แล้วก็เราก็ทำกิจกรรมอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับก็ถ้าต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาเป็นส่วนร่วมนะฮะในพันธกิจของเราในการแบ่งปันความสุขแล้วก็สิ่งที่ดีให้กับ ประชาชนหรือว่าคนชาวไทยนะครับก็เป็นส่วนที่สำคัญที่ของบริษัท ที่ตั้งใจแล้วก็น่าจะทำไปทุกๆปีครับ